พระธรรมอิสยาห์บทที่ 53 ใครเล่าได้เชื่อถ้อยคำของเรา และพระกรขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้สำแดงแก่ผู้ใด เขาผู้นั้นเจริญขึ้นต่อหน้าพระองค์เหมือนหน่ออ่อน และเหมือนรากที่โผล่ออกมาบนพื้นดินแห้ง เขาไม่มีความงามหรือความโอ่อ่าตระการที่จะดึงดูดเรา รูปลักษณ์ของเขาไม่มีอะไรชวนให้ปรารถนา เขาถูกมนุษย์ดูหมิ่นและทอดทิ้ง เป็นคนเจ้าทุกข์ และคุ้นเคยกับความทุกข์ทรมาน เป็นคนที่ใครๆเบือนหน้าหนี เขาถูกเหยียดหยาม และเราก็ไม่นับถือเขา แน่ทีเดียว เขารับความอ่อนแอทั้งหลายของเรา และแบกรับความทุกโศกของเราไป ถึงกระนั้น เรากลับถือว่าเขาถูกพระเจ้าตี คือถูกพระองค์โบยตีและทรมาน แต่เขาถูกแทงเพราะการล่วงละเมิดของเรา เขาบอบช้ำเพราะความชั่วช้าของเรา เขารับโทษทัณฑ์เพื่อเราจะมีสันติสุข บาดแผลของเขาทำให้เราได้รับการรักษาให้หาย เราทุกคนหลงเตลิดไปเหมือนแกะ แต่ละคนหันไปตามทางของตน และองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงวางความชั่วช้าของเราทุกคนไว้บนตัวเขา เขาถูกกดขี่ข่มเหง และทนทุกข์ทรมาน แต่ก็ไม่เคยปริปากเลย เขาถูกนำตัวไปเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่า และเหมือนแกะที่เงียบอยู่ต่อหน้าคนตัดขน เขาก็ไม่ได้ปริปากเช่นกัน เขาถูกนำตัวออกไปโดยการกดขี่ข่มเหงและการพิพากษา และใครเล่าจะพูดถึงเชื้อสายของเขาได้ เพราะเขาถูกตัดขาดจากดินแดนผู้มีชีวิต เขาถูกตีเพราะการล่วงละเมิดของประชากรของเรา เขาถูกฝังในหลุมศพร่วมกับคนชั่ว และฝังร่วมกับเศรษฐีในความตายของเขา ทั้งๆที่เขาไม่เคยทำอะไรรุนแรง ไม่เคยพูดคำโกหกหลอกลวง ถึงกระนั้น ก็เป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะบดขยี้และทำให้เขาทุกข์ทรมาน และถึงแม้พระองค์ทรงใช้ชีวิตของเขาเป็นเครื่องบูชาลบความผิด แต่เขาจะเห็นวงวานของตนและวันคืนของเขายาวนาน พระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเจริญรุ่งเรืองในมือของเขา หลังจากที่ชีวิตจิตใจของเขาต้องทุกข์ทรมานแล้ว เขาจะได้เห็นแสงสว่างแห่งชีวิต และเขาจะพึงพอใจ โดยความรู้ของเขา คือผู้รับใช้ที่ชอบธรรมของเรา จะทำให้คนเป็นอันมากกลายเป็นผู้ชอบธรรม และเขาจะแบกความชั่วช้าของคนเหล่านั้น ด้วยเหตุนี้ เราจะให้เขามีส่วนแบ่งในหมู่ผู้ยิ่งใหญ่ และเขา จะแบ่งรางวัลกับผู้แข็งแกร่ง เนื่องจากเขายอมพลีชีวิต และถูกนับเป็นพวกเดียวกับคนที่ล่วงละเมิด เพราะเขา แบกรับบาปของคนเป็นอันมาก และทูลวิงวอนเพื่อคนที่ล่วงละเมิด
หวังว่าพี่น้องจะรับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมอิสยาห์ บทที่ 53 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะตรัสกับพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดในข้อที่ 1 พระคัมภีร์บอกว่าใครเล่าจะเชื่อสิ่งที่เราประกาศ พระกรของพระยาเวห์ทรงสำแดงแก่ผู้ใด อิสยาห์ได้บอกว่าคนอิสราเอล จะไม่เชื่อ ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า แม้ว่ารายละเอียดของชีวิตของพระองค์ จะถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ของเรามากมาย หลายร้อยข้อ แม้ว่าคนอิสราเอลจะรอคอย พระมาสีหาหรือพระผู้ไถ่ของเขามานานแสนนาน แต่เมื่อพระผู้ไถ่ของเขามาจริงๆ คนอิสราเอลกลับปฏิเสธ และก็แม้ว่าจะมีผู้เผยพระวจนะประกาศเรื่องนี้ แต่คนอิสราเอลก็ยังไม่เชื่อ และแม้กระทั่งพี่น้องครับในปัจจุบันนี้ คนอิสราเอล ในประเทศอิสราเอลที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระผู้ไถ่เป็นพระมาสีหาของเขาก็ยังมีจำนวนน้อยมาก หมายความว่ามีคนอิสราเอลที่เป็นคริสเตียนน้อยมาก เพราะเขาไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระมาสีหาเป็นพระผู้ไถ่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดตามที่พระคัมภีร์เดิมทรงสัญญาไว้ พระเยซูเคยพูดกับคนอิสราเอลว่า พวกเจ้าแสวงหา เราและรู้เรื่องของเราจาก พระคัมภีร์เดิมแต่ กลับปฏิเสธเมื่อพระเยซูมา เกิดบนโลกนี้และมาปรากฏตัวให้พวกเขาเห็น ดังนั้นคนยิว ปฏิเสธพระกิตติคุณของพระเจ้า เป็นเรื่องปกติธรรมดาปัจจุบันนี้ก็มีคนยิวที่เป็นคริสเตียนน้อยมากในโลกนี้ เช่นเดียวกันครับ เมื่อเราประกาศ พระกิตติคุณของพระเจ้า เราในฐานะคริสเตียนนะครับรู้จักกับพระเจ้า และเรารับคำสั่งจากพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 28 ให้ออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวก การจะทำให้คนเป็นสาวกก็เริ่มต้นด้วยการประกาศข่าวประเสริฐขั้นตอนแรกก็คือการประกาศกับคนในโลกนี้ ดังนั้น เมื่อเราออกไปประกาศข่าวประเสริฐไม่ว่าจะเป็นการไปประกาศด้วยการแจกใบปลิวเป็นไปการประกาศด้วยคำพูดเป็นพยาน ไปประกาศกับเพื่อนในที่ทำงานของเราในพื้นที่ชีวิตของเราและเราประกาศว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเหมือนที่นะครับ พระเจ้าส่งคนมาประกาศกับคนอิสราเอล เช่นเดียวกันครับหลายคนในประเทศนี้หลายคนที่เป็นเพื่อนของเราที่อยู่ในบริษัทหรือแม้แต่คนในครอบครัวของเราก็ไม่เชื่อสิ่งที่เราประกาศ ไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าไม่เชื่อว่าโลกนี้มีพระเจ้า บางคนนอกจากไม่เชื่อแล้วก็อาจจะดูถูกอาจจะบูลลี่อาจจะเยาะเย้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นกับ การประกาศข่าวประเสริฐของเราในปัจจุบันนี้เมื่อเราไปอบรมเรื่องการประกาศที่ไหนเราก็จะได้รับคำเตือนจากผู้สอนว่าจะมีคนที่ไม่เชื่อ การประกาศข่าวประเสริฐของเรา แน่นอนอย่าไปท้อใจแต่ให้ประกาศต่อไปเพราะแม้คนจะไม่เชื่อแม้คนจะเยาะเย้ยแม้คนจะไม่ฟังแต่ก็ไม่ควรเป็นเหตุที่ทำให้คริสเตียนเราบอกว่างั้นไม่ประกาศละเพราะประกาศไปแล้วก็ไม่มีคนฟังเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ ของเราหน้าที่ของเราคือประกาศข่าวประเสริฐ ส่วนคนที่เขาได้ยินนั้นเขาจะฟังหรือไม่ฟังเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ในท่ามกลางคนที่เราประกาศ อยู่นั้น จะมีบางคนที่จะเชื่อแน่นอนคือใครครับคือคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเขาไว้ให้เป็นของพระองค์ตั้งแต่วางรากสร้างโลกในเอเฟซัสใช่ไหมครับบทที่1ข้อ4ได้บอกไว้ คนที่พระเจ้าเลือกไว้คนที่พระเจ้ากำหนดไว้ตั้งแต่ แรกแล้วนะครับให้มารู้จักกับพระองค์เขากำลังรอคอยข่าวประเสริฐนะครับก็คือคำพูด ที่มาจากปากของเราเมื่อเราไปพูดกับคน ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้วเขาก็จะเชื่อในพระเยซูแต่ถ้าเราไปพูดกับคนที่พระเจ้าไม่ได้เลือกสรรไว้แล้วเขาก็ไม่พูดเขาก็ปฏิเสธดังนั้นเราจึงจะเห็นว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะว่าในโลกนี้ก็มีบางคนที่ถูกเลือกและมีบางคนที่ไม่ถูกเลือกดังนั้นต้องมีบางคนที่เชื่อก็คือคนที่ถูกเลือกและมีบางคนที่ไม่เชื่อคือคนที่ไม่ถูกเลือกเราก็ทำหน้าที่ของเรา ทุกเมืองนะจำได้ไหมครับเราอ่านพระคัมภีร์กิจการทุกเมืองที่เปาโลประกาศมีทั้งคนเชื่อใช่ไหมครับและมีทั้งคนที่ไม่เชื่อ มีคนที่ยอมรับและมีคนที่ต่อต้านบางคนบางเมืองก็เปาโลถูกก้อนหินขว้างจนเสียชีวิตถูกไหมครับมีการต่อต้านและมีการฟื้นฟูเกิดขึ้นทุกเมืองก็แปลว่าในเมืองนั้นมีสองฝ่ายเสมอ นะครับก็คือต่อต้านข่าวประเสริฐและเชื่อข่าวประเสริฐดังนั้นเมื่อเราไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนในปัจจุบันนี้ใน Marketplace ที่เราทำงานอยู่ก็จะมีสองฝ่ายเสมอก็คือฝ่ายหนึ่งเชื่อสนใจอยากจะศึกษาต่ออยากจะมาโบสถ์เราชวนมาโบสถ์อีกฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อไม่สนใจและอาจจะบูลลี่หรืออาจจะต่อว่าเรา แต่เราไม่ควรท้อใจ เปาโลก็ไม่ท้อใจจะไม่เห็นไหมครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เปาโลก็ไม่ท้อใจเมืองไหนที่ไม่ตอบสนองเขาก็ไปครับไปหาเมืองอื่นที่ตอบสนองถูกไหมครับอันไม่ต้องไปท้อใจที่คนนี้ไม่ฟังคนนี้ไม่ฟังเดี๋ยวเราก็ไปพูดกับคนอื่นที่เขาอาจจะฟังก็ได้เป็นเรื่องปกตินะครับที่คนอาจจะอยากฟังหรือไม่อยากฟังก็ไม่ใช่ความผิดของเรา เป็นเรื่องปกติที่คนฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของเราเราก็ไม่ต้องกดดันตัวเองว่าคนที่ฟังเรานะจะต้องเชื่อทุกครั้งเราต้องนำเขารับเชื่อพระเจ้าทุกครั้งนะ ไม่จำเป็นเสมอไปครับเป็นสิ่งที่ดีที่เมื่อประกาศข่าวประเสริฐเมื่อเขาตอบสนองและเขามีใจอยากจะเชื่อพระเจ้าเราก็ควรจะไปฮะนำเขาข้ามเส้นมารู้จักกับพระเจ้าแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นทุกครั้งไปเพราะว่าการรับรู้ของคนนี้มันไม่เหมือนกันนะบางคนพอฟังแล้วอยากจะเชื่อเลยแต่บางคนพอฟังแล้วอยากจะศึกษาต่อเพิ่มเติมอยากจะมีประสบการณ์จริงอยากจะมาโบสถ์ดังการไปเร่งนำรับเชื่อไวเกินไปก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนคนนั้นนะครับอย่าไปตกใจอย่าไปเสียใจที่เทศนาหรือเป็นพยานข่าวประเสริฐแล้วคนไม่เชื่อเพราะไม่ใช่เรื่องของเรา คนที่จะทำให้เขาเชื่อคือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะเป็นคนที่ทำให้เขาเชื่อแต่เราเป็นคนที่ประกาศข่าวประเสริฐให้แก่เขาพระคัมภีร์โรมบทที่10บอกว่าถ้าเราไม่ประกาศเขาจะได้ยินได้อย่างไรถ้าเขาไม่ได้ยินแล้วเขาจะเชื่อได้อย่างไรนั่นเป็นขั้นตอนแรกของเราคือประกาศข่าวประเสริฐส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขาจะยอมฟังหรือไม่ยอมฟังนั้นก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราไม่ใช่เป็นเรื่องของเราเรื่องของเราคือทำหน้าที่ของเราอย่าลืมนะครับเป็นเรื่องปกติมาก ที่เมื่อเราไปประกาศข่าวประเสริฐเมื่อเราไปแจกใบปลิวเมื่อเราเป็นพยานกับเพื่อนในที่ร่วมงานของเราในเรื่องราวของพระเจ้าเป็นเรื่องปกติครับที่บางคนก็จะไม่ฟังบางคนก็จะต่อต้านไม่เป็นเหตุที่ทำให้เราต้องท้อถอยใจบางทีนะครับการท้อถอยใจ การที่มีคนต่อต้านนะครับข่าวประเสริฐมันอาจจะทำให้เรารู้ว่านะครับพระเจ้าอยู่กับเรา มารซาตานจึงต่อต้านเราจอห์นเวสลีย์นะครับใช่ไหมครับขึ้นม้าไปประกาศข่าวประเสริฐทุกครั้งเลยเขาจะต้องถูกก้อนหินขว้างระหว่างที่ขับรถม้าไปตามเมืองต่างๆขึ้นม้าไปตามเมืองต่างๆเขาก็ถูกก้อนหินขว้าง นะครับแต่เขาก็ประกาศข่าวประเสริฐต่อไปมีคนมากมายมาเชื่อพระเจ้าวันหนึ่งเขาเข้าไปในเมืองหนึ่งนะครับ ทุกคนฟังเขาเลยครับไม่มีใครขว้างก้อนหินใส่เขาบนม้าเลยครับเขาเสียใจมากร้องห่มร้องไห้แล้วบอกว่าทำไมวันนี้พระเจ้าไม่อยู่ด้วยกับเขาแล้ว เพราะว่าปกติเนี่ยเขาประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยเขาจะถูกหินขว้างนั่นก็เป็นการยืนยันว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะจะมีบางคนไม่ชอบข่าวประเสริฐมารซาตานจะต่อต้านข่าวประเสริฐแต่วันนั้นเนี่ยทุกอย่างราบเรียบหมดเลยไม่มีใครมาขว้างก้อนหินไม่มีการต่อต้านเลยจอห์นเวสลีย์เลยตกใจว่าตัวเองทำผิดอะไรหรือเปล่าพระเจ้าจึงไม่อยู่ด้วยเพราะว่าไม่มีการต่อต้านเลย ผมก็ไม่ได้หมายความว่าท่านต้องไปหาคนมาต่อต้านท่านไม่จำเป็นนะครับมารซาตานมันก็จะส่งคนมาต่อต้านอยู่แล้วท่านอยู่ในพื้นที่ชีวิตของท่านอยู่ในบริษัทของท่านก็พยายามประกาศข่าวประเสริฐต่อไปด้วยการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับเหมือนที่เราได้ฟังเมื่อวานนี้เท้าของผู้ประกาศข่าวดีช่างงดงามจริงๆเมื่อชีวิตที่ดีเมื่อพูดข่าวประเสริฐแล้วก็จะมีคนฟังอย่างแน่นอนและจะมีคนไม่ฟังอย่างแน่นอนอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่ทำให้เรารู้ว่าเป็นเรื่องปกติที่ในการประกาศข่าวประเสริฐของเราในพื้นที่ชีวิตของเรานั้นจะมีบางคนยอมรับ บางคนสนใจบางคนอยากรู้เรื่องเพิ่มเติมและจะมีบางคนปฏิเสธบางคนไม่สนใจและบางคนเยาะเย้ยถากถางขอให้เราไม่ท้อถอยใจคนที่สนใจแล้วก็ชวนเขา รับเชื่อพระเจ้าพาเขาไปโบสถ์คนที่ไม่สนใจแล้วก็ขอบคุณเขาแล้วก็ไปประกาศกับคนอื่นต่อไปขอพระเจ้าทรงหนุนน้ำใจเราเหมือนที่เปาโลเมืองที่สนใจเขาก็ ประกาศข่าวประเสริฐต่อไปเมืองที่ไม่ตอบสนองเขาก็ไปประกาศกับเมืองอื่นๆขอพระเจ้าโปรดให้เราทำหน้าที่ของเราคือประกาศข่าวประเสริฐส่วนพระเจ้าจะทำหน้าที่ของพระองค์คือทำให้เขาเกิดความสนใจและตัดสินใจเชื่อขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน